กินข้าวกินน้ำบัดทีเนี่ย แล้วเวียกแล้วงานแล้ว มาเบิ่งว่ามีอหย่างแน่มื้อนี้อาหาร อาหารบ้านๆพี่น้องบ่ได้มีอหย่าง หรูหราอหย่างดอก มีไอ้ อันนี้หมกอันนี้ซื้อเอาเด้อพี่น้องเด้อ หมกปลาช่อน ใส่ใบยอว่าซั่นว่า ซื้อเพิ่นมื้อเช้านี่ค่ะ นี่ก็แต่แต่กินอยู่เนาะพี่น้องเนาะหมกแบบไทยๆเนาะนี่ แล้วก็ไอ้ โอ้แมงวันก็ได้ อันนี้มื้อเช้านี่ก็พ่อไปตลาดเนาะค่ะเนาะพ่อกุ้ง เพิ่นเอากุ้งมาขาย กุ้งฝอยมาขายเนาะ ก็เลยซื้อมา ยี่สิบบาท เดี๋ยวก็มาคั่วเฮ็ดสุกเฮ็ดล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วก็ เขาเอิ้นหยังแบบเนี้ยคั่วกุ้งแต่ว่าเอามามาบ่มันตำแจ่วเด้อพี่น้องเนาะมันเอิ้นว่าจั่งใดล่ะ อาจจะเอิ้นบ่คือกันเนาะ แล้วก็ใส่ข้าวคั่ว ใส่พริกป่นใส่มะนาวก็คล้ายๆยำเนาะค่ะเนาะคล้ายๆยำแต่เป็นกุ้งฝอย แล้วก็ใส่หัวหอมบ่ได้ใส่ ต้นหอมผักชี มีมีหัวหอมอยู่ในก็เลยใส่หัวหอมไปมันหอมดี กินกับอันเนี่ยก็ลวกผักนี่ อันนี้ลวกผักเขาเอิ้นผักผักหวานผักกาดหรือหยังผักกาดหวานเพิ่น ซื้อลำไยมา สามถุงเมื่อวานนี่ มันมันหวานดีที่พี่น้องมันมันมันผักกาดแต่เอิ้นผักหวานท่านแล้วว่าผักกาดที่เพิ่นปลูกเองอะนะ ใครปลูกอีกผักอีหยังก็ลัง เพิ่นปลูกของเพิ่นเองเพิ่นบอกก็เลย อุดหนุนยายนะยายเราก็เฒ่าแล้ว <laughs> ก็เลยอุดหนุนเพิ่นมาสามถุงเนาะค่ะ อันนี้ถุงนึงนะพี่น้อง อันนี้มันลวกถุงนึงเนาะค่ะ ลวกซะก่อนเพราะว่า กินดิบก็กินได้อยู่แต่ว่าลวกให้มันสุกซะก่อน เพื่อจะได้ถูกหลักอนามัยเพิ่มยิ่งขึ้น <laughs> นี่ละมีสิละค่ะอาหารมันบ้านค่ะ นี่ บ้านนอกบ้านนาเขาได้กินจังซี่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยก็เอิ้นเนี่ยก็เอิ้นไปแต่ไปเอา เอิ้นบ่คือกัน <laughs> นี่เผ็ด เผ็ดอยู่ได้พี่น้องนี่นี่รสชาติดีอยู่เขาทาอยู่ นี่แหละค่ะมาอาหารบ้านข่อยไปซ้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ย กินอยู่มื้อบางมื้อกะ กินอย่างเดียวเนาะค่ะเนาะบางมื้อกะสองอย่างมื้อกะสามอย่างแล้วแต่มื้อ มื้อกินหน่อยมื้อกินหลาย เป็นธรรมดาเนาะค่ะเนาะมื้อเฮามี ไอ้หลายอย่างเฮากินหลายอย่างแน่มื้อบ่มีเฮาก็กินหน่อย อันนี้มันหลายก็เก็บไว้อุ่นไว้กินคือเก่าแหละพี่น้องเฮาต้องกินแบบรู้คุณค่าของ อาหารการกินเนาะค่ะเนาะประหยัด บ่ถิ่มบ่ขว้างนะคะอันไหนเฮา พอเก็บไว้ได้เฮาก็ใส่กล่องใส่ตู้เย็นไว้ไว้แต่กินมื้อรุ่นอีก บ่เป็นหยังว่าเฮากินเอง อุ่นกินได้แล้วก็เอาเช้าก็เอาออกมาอุ่นกินเนาะค่ะเนาะ ไป บ่หลายยายห้างแล้วพี่น้องไปกินข้าวกันจ้า